สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ทีแรกว่าจะไม่แกงให้เพื่อนๆดูเนาะเกี่ยวกับที่เห็ดที่ไปเก็บมา จอยก็เลยทำคลิปเลยจากแกงเลย อันนี้ที่ได้นะ ลวกได้แค่นี้นะทุกคน เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งเกาลัด แล้วก็เห็ดผึ้งขาลายผสมกันจ้ะนี่ จอยได้ต้มนะใครไม่ต้มก็ได้นะ บางคนนี่เก็บมาสดๆล้างให้สะอาด แล้วก็ทำแบบสดๆเลยก็ได้ แต่จอยเป็นคนที่แบบว่า เห็ดป่าเพื่อนๆมันมีเชื้อรา มันมีพวกแมลงไต่ตอมเนาะแมลงที่แบบว่าคลานขึ้นไปกัดกินเลยอย่างเงี้ยแล้วเราต้องล้างล้างหลายๆน้ำล้างเสร็จ จอยก็มาต้มใส่น้ำเกลือสักสองน้ำอ่ะจอยต้มอย่างละสองน้ำอ่ะจ้ะทุกคนก็จะได้เห็ดผึ้งหวานประมาณนี้นะจอยจะไม่แกงใส่ย่านางนะทุกคนนะแกะจอยอ่ะจะแกงแบบว่าสไตล์ของจอยง่ายๆอ่ะจ้ะจอยก็จะใส่ไอ้บวบซูกินี่นะเพื่อนๆนะหรือคอแจ็คที่อังกฤษเขาเรียกเนาะที่เก็บมาจากสวนจอยก็จะใส่ไปด้วย ใส่มะขามเปียก แล้วก็ไอ้นี่ก็ที่จอยซื้อน้องใหม่มาแล้วจอยใส่ในช่องแช่แข็งมันออกดำๆเพื่อนๆแล้วจอยก็มีแบบสดๆไอ้แมงลักจ้ะนะแมงลัก ไอ้เครื่องแกงจอยก็ง่ายๆจ้ะตำพริกจะพริกสดก็ได้พริกแห้งก็ได้ตำพริกกระเทียมหอมแดงนะแล้วก็ซอยตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปเพื่อนๆคือ <coughs> ทำง่ายๆจ้ะแล้วจอยจะใส่น้ำปลาร้าใส่เกลือใส่น้ำปลาร้าใส่ผงชูรสเดี๋ยวน้ำปลาร้าออกมาก่อนเพื่อนๆน้ำปลาร้านี่ น้ำปลาร้านะคะผงชูรสเพราะว่าเพื่อนๆบางท่านก็อยากจะเห็นตอนที่จอยนำมาแกงเนาะไอตอนต้มอ่ะคือใครๆก็ต้มได้แหละเพื่อนๆนะตอนต้มที่ว่าต้มให้แบบว่าให้เขาสะอาดอ่ะใครๆก็ต้มได้เนาะมันต้มไม่ยากหรอกจ้ะก็เลยจะมาแกงแล้วก็นั่งจะได้นั่งคุยกับเพื่อนๆไปด้วยเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนแกงเห็ดเลยจ้ะวันนี้ใส่เครื่องแกงลงไปจ้ะใส่เห็ดจ้ะใส่ลงไปใส่บวบลงไปจ้ะทุกคนใส่ลงไปเลยมะขามเปียกใส่ลงไปจ้ะนี่แกงไม่ใส่ไอ้ยานาไอ้ใบยานางนะทุกคน ขาดไม่ได้ก็น้ำปลาร้าจ้ะทุกคนเอ้ย ไป ใส่สักสองกระบวยเนี่ย เออนะ สองกระบวยเลยเด้อ ใส่เกลือจ้ะ เกลือประมาณนี้ นะ โอ้ย หอม ผงชูรส นี่จ้ะ สุกละ ก็จะไปกินข้าวจ้ะทีนี้ทุกคน มาจ้ะทุกคนมาทานข้าวกัน แกงเห็ดหนังไก่ หนังไก่ทอด ไปเก็บวันนี้ก็ทำความสะอาดล้างแล้วก็ กินวันนี้เลยจ้ะ มาเด้อทุกคน ได้นิดเดียว ได้ไม่เยอะ ไปก็ได้แต่แบบว่ากระรอกมันกินนะทุกคน แล้วก็ไปเจอฝรั่งประเทศโปแลนด์นะจ๊ะทุกคนนะ เขาไปเก็บกันกับสองคนผัวเมียเขาได้ก็เห็ด แต่เห็ดเกาลัดได้ไม่เยอะเท่าจอยหรอก ได้น้อยกว่า หอม กรอบกึ๋นๆ จ้ะ พี่เอนดี้พาไป ผัวจอยพาไป นางยังดี นางพาจอยไปจ้ะทุกคนนะ ถ้านางว่างนางก็พาจอยไป ไปก็พอออกจากป่าเดินไม่ไหว จอยก็โทรบอกให้พี่แอนดี้ลงไปรับ นางก็ลงไปรับจอย เดินลงไปรับไปช่วยถือเห็ด เออ ถือเห็ด ถือแจ็คเก็ตให้เมียทุกคนเลย แอนดี้ไม่กินเด้อเพื่อนๆ เด้อ น้องแอนน่ะกินอยู่ แต่น้องแอนไม่อยู่ น้องแอนไปบ้านแฟน วันหยุดส่วนใหญ่นางจะไปบ้านแฟนจ้ะ เห็ดผึ้งหวานที่ว่าขึ้นอยู่กับต้นโอ๊กอะ เขาเรียกโอ๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่ใช่อยู่ในป่าสนนะจ๊ะ มันจะมีความหอม มันแบบหอมแตกต่างกันมากกับในป่าสนนะ แล้วก็เห็ดผึ้งเกาลัดก็จะอร่อยไปอีกแบบ คือว่ากรอบกึ๋นๆ นะจ๊ะ แกงแบบว่าไม่ต้องใส่ยานาง ออกเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ หอมใบแมงลักเพื่อนๆเอ้ย ไอ้ ใบยะนางจอยก็มีอยู่แต่มันเป็นใบยะนางผงมันสีไม่สวยจอยก็ไม่อยากจะใส่ จอยเลยแกงแบบน้ำใสๆอย่างเงี้ยจ้ะ จอยก็ต้มน้ำเห็ดทิ้งประมาณ2น้ำนะทุกคนนะล้างให้สะอาดล้างหลายๆน้ำแล้วก็ต้มทิ้งบางคนก็จะไม่ต้มเห็ดก่อนนะล้างให้สะอาดแล้วก็แกงไปเลยแต่ว่าจอยต้มเพราะว่าจอยไม่ชอบให้มันมีเมือกเยอะ ใครทำแบบนี้ยังไงก็ได้จ้ะขอให้แบบว่าเรารู้เรากินอ่ะเรารู้สึกว่าเราปลอดภัยอ่ะเพื่อนๆนึกภาพออกไหม เรารู้ว่าเรามันปลอดภัยมันสะอาดอย่างเงี้ย ทำไปเลยจ้ะบางคนบอกว่าไม่ต้องต้มก็ได้น้องจอยรู้อยู่จ้ะไม่ต้องต้มก็ได้แต่ว่าจอยอยากจะแบบ กินแล้วแบบว่า รู้สึกว่าปลอดภัยรู้สึกว่ามันสะอาดอะเพื่อนๆ เพราะว่าของป่าเนาะมันอยู่กับพวก ตัวทงตัวทากตัวหงตัวหอยมะลุงแมลงหลายอย่าง ทำให้มันสะอาดนั่นแหละดีแล้วจ้ะเพราะว่า เรากินแล้วได้สบายใจ เนี่ย ขนาดนี้กำลังอร่อยตุมๆ มันรสชาติคล้ายๆเห็ดอะไรจอยไม่รู้นะบ้านนอกถ้าเมืองไทยอะจอยกินก็ไม่ กี่เห็ดอะนะ ที่จอยเคยกินนะ เห็ดโคนนะจอยเคยกินเห็ดโคน เห็ดนางฟ้า เห็ดฟางเห็ดเข็ม นั่นแหละ แล้วก็เห็ดอะไรที่อยู่ใน MK ซุกี้อะ แล้วก็เห็ดหูหนูแค่นั้นแหละไอเห็ดละงงละโงกเห็ด อย่างอื่นเห็ดปงเห็ดเปาะจอยไม่เคยกินนะทุกคนจอยก็เลยไม่รู้ว่าจะอธิบายว่ารสชาติมันเหมือนเห็ดอะไรอะนะจอยเลยอธิบายไม่ได้ รู้แค่ว่ามันมีความหวานหอม หอมคล้ายๆเห็ดโคน มีความกรอบ กรุบกรับ แต่มันมีเมือก ซดน้ำ อันนี้ก็ หนังไก่ทอด สั่งเข้ามาจ้ะ อยากกินอะไรก็สั่งเพื่อนๆเอ้ย สั่งซื้อเขา จอยเป็นคนถ้าหิวอะไรจอยก็สั่งซื้อกินนะจ๊ะนะเหนื่อยมาทำงานเหนื่อยมาอยากจะซื้ออะไรจอยก็ซื้อ ทำงานมาทำงานมาเหนื่อยจะมานั่งบอกว่ารอไปแต่เมืองไทยไม่ได้หรอกจ้ะไม่รู้ชาติไหนจอยจะได้ไปเพื่อนๆ ตั๋วเครื่องบินมันแพงยิ่งกว่าเราซื้อไอ้เนี่ย ยิ่งกว่าเราซื้อหนังไก่ทอดอีก ค่ารถแท็กซี่ ค่าโรงแรม ค่าที่พัก ค่ากินอยู่ ค่าซื้อของกลับมาอีกเพื่อนๆ เยอะแยะนะ ซื้ออันเนี้ยกินที่นี่ก็อิ่มแล้ว 12 ปอนด์ต่อกิโลอ่ะ อร่อย มันกำลังออกเนี่ย ถ้าฝนตกอาทิตย์หน้าเนี่ยนะ เริ่มออกแล้วจ้ะทุกคน แต่ว่ามันจะทันเขาไม่แค่นั้นแหละ อาทิตย์หน้าจอยก็ไปไม่ได้ ไปงานศพพ่อเพื่อน อร่อย ไม่ได้ วันนี้ไปไม่แวะดูเห็ดหนังไก่ไง เราไม่อยากจะเก็บมากินนะ เพราะว่ามันย่อยยากกว่าไอ้เห็ดพวกนี้เพื่อนๆ จอยก็เลยแบบว่า วันนี้ไม่เก็บ อาจจะวันหลัง คำใหญ่ๆ เด้อ คิดถึงแม่ย่าจอยสมัยก่อน ย่าจอยเนี่ยจะพาจอยไปเก็บ เก็บทุกอาทิตย์ เก็บเห็ดน่ะ ขอให้ลูกสะใภ้ชวน ย่าก็พาไป ป่าเนี้ย ป่าเห็ดป่าที่จอยไปเก็บเนี่ย จอยรู้ว่ามันมีเห็ดก็เพราะย่าจอยนะทุกคน ย่าจอยเขาไปเดินกับแก๊งคนแก่เพื่อนๆ แก๊งคนชรานะ ประมาณสี่ห้าคนของท่านอ่ะ ท่านก็พาไปเดิน ย่าจอยไปเห็นป่าตรงไหนก็รู้ว่าลูกสะใภ้ชอบถามเรื่องแต่เห็ดเนาะ ท่านเห็นท่านก็จะมาบอกฉันเห็นเห็ดดอกใหญ่ๆ อะไรเงี้ย แล้วเราก็อยากรู้ว่าเห็ดดอกใหญ่ๆ มันคือเห็ดอะไรเงี้ย ย่าจอยก็เลยพาจอยไป โอ้ย ครั้งแรกที่ไปเก็บกับย่าจอยเยอะเยอะเพื่อนๆ แล้วยิ่งตอนที่ว่าจอยไปกับย่าจอยก็ได้เยอะเนาะ ได้เห็ดเกาลัดเยอะมาก เห็ดผึ้งหวานยังไม่เจอ เพราะว่าเรายังนับช่วงเวลาช่วงที่มันออกไม่ได้ไง พอไปกับพี่สาย พาพี่สายไปนี่แหละ พอจอยพาพี่สายไป ครั้งแรกของพี่สายด้วยแหละ แต่ของจอยประมาณสามสี่รอบของจอยละ โอ้ย ได้เยอะมาก เห็ด ได้เห็ดผึ้งหวานนี่ได้เยอะ งวดนั้นนะได้เยอะเยอะ เดินไปนะเพื่อนๆ เออ เพราะว่าคนเขาพาหมาเดินเยอะ หมามันพามันวิ่งเล่นนะ มันก็วิ่งเตะเห็ดแบบเหมือนคนถอนทิ้งอะ เออ หมามันเตะ ก็เหมือนวันเนี้ยที่จอยไปเก็บเนี่ย ก็คือนอนกองกันเต็มนี่ กระรอกมันไปกิน มันก็เหลือครึ่งครึ่งหนึ่ง คือแบบกระรอกกินครึ่ง จอยกินครึ่งเนี้ย ถ้าเป็นแถบยุโรปเนาะ แถวนอร์เวย์แถวสวีเดนฟินแลนด์ ฝรั่งเศสเยอรมันเนาะโอ้ยเขาเนาะ เขาแบบเขาเลือกได้เพื่อนๆเขาจะเก็บนี่เขาจะเอาเลือกเอาเลย ว่าเขาจะเอาดอกงามขนาดไหนเนาะแต่อังกฤษนี่โอ้ยเพื่อนๆเอ้ย เหมือนกับว่าหาเห็ดแต่ละทีต้องมีแว่นใหญ่ๆแว่นขยายใหญ่ๆหามันต้องแอบซ่อนตรงไหน ถ้ายิ่งแบบว่าแสงเข้ามาเนาะแสงตะวันส่องหน้านะอากาศดีๆมีแดดดีๆโอ้ยเวียนหัว ถ้าอากาศมืดมืดครึ้มอึมครึมเนี่ยเจอเห็ดอยู่แต่ถ้าว่าแดดออกสว่างจ้าๆเนี่ย ไม่ค่อยเจอเห็ด มันแบบว่าเราเข้าไปในป่าเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็สว่างเจอแดดขึ้นมามันเลยทำให้เราเวียนหัวทุกคน หน้ามืดเลย พี่แอนดี้ก็เซอิงโซออนเมีย ได้เยอะไหมอย่างเงี้ย นางเอาหมอนเอาหมอนเอาหนังสือ เอาหมอนไปด้วยนะไม่เอาหมอนใส่รถไปด้วยเมื่อเช้าอ่ะเอาหมอนใส่ไป เอาหนังสือเอาชากาแฟเอาขนมเค้กอะ ใส่ไปด้วยนางไปปิกนิกคนเดียวระหว่างนางไปวิ่งแล้วแหละนางไปวิ่ง อุ้ยไปวิ่งหลายกิโลของนางอยู่สักพักจอยก็จะไม่ออกมานะเพราะจอยหาเห็ดไม่ต้องหาช้าๆไง นางก็มานอนอยู่บนรถอ่ะนอนอ่านหนังสือรอจอยกินกาแฟกินชากินขนมของแกนั่นแหละ อร่อย เมื่อกี้กินเห็ดอันนี้ให้ดูใช่ไหมล่ะ เห็ดผึ้งหวานอันนี้เห็ดผึ้งเก่ารัดนะทุกคนเนี่ย อันนี้จอยไม่ได้เอารังผึ้งมันออกเพราะรังผึ้งมันไม่แก่ อันนี้คือเห็ดผึ้งเก่ารัด ทำไมมันสีอย่างนี้เราจอยต้มน้ำเขาทิ้งประมาณ 2-3 น้ำแต่สีน้ำตาลแก่ๆของเขามันก็เลยออกจากหมวกอะน้ำ เมื่อก่อนมันจะสีอย่างที่ถ่ายให้ดูมันจะสีน้ำตาลใช่ไหม ต้มน้ำทิ้งก่อน จอยต้มทิ้งประมาณ2น้ำแล้วก็ล้างอีก มันก็เลยจางออกเป็นสีเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลจ้ะ อร่อย มาเด้อทุกคน กรอบกึ๋นกึ๋น อยากไปอีกอยู่แต่ว่า ไปงานศพนี่แหละ แล้ววันเสาร์ จอยก็ต้องไปทำงานวันอาทิตย์ก็ได้แต่ว่าวันเสาร์เนี่ยบางทีพี่แอนดี้เขาจะออกไปวิ่งกับกลุ่มเพื่อนเขา เพราะกลุ่มเพื่อนเขาเขาจะนัดวิ่งออกกำลังกายทุกวันเสาร์ไง อาทิตย์นี้อะนางบอกเพื่อนนางบอกว่าฉันไม่ได้ไปนะอาทิตย์เนี้ยเพื่อนนางก็โทรมาชวนแหละ นางบอกมันฉันไม่ได้ไป ฉันจะพาจอยไปหาเห็ด นางบอกเพื่อนนาง เพื่อนส่วนใหญ่เพื่อนอันนี้มีแต่ผู้หญิงนะทุกคนนักวิ่งอ่ะ มีแต่พวกผู้หญิงเป็นครูมั่งตำรวจมั่งทนายมั่งหมอมั่งกลุ่มของเขาอ่ะ ส่วนใหญ่เป็นครูเยอะ เป็นทนายสองคนผัวเมียนะ คู่เนี้ยเขาเป็นเพื่อนกับแอนดี้สองคนผัวเมียผัวก็เป็นทนายเมียก็เป็นทนาย คนชื่อชาลันนี่ก็ไอ้นี่ เป็นครูอะอยู่ในมหาลัยในเมืองยอร์กอะ มีแต่ผู้สาว บางทีเขาก็มารับแอนดี้ ผัวบางทีผัวเขาไม่ไปก็มารับแอนดี้นี่แหละ ถามว่าแอนดี้มันเจ้าชู้ไม่ได้เจ้าชู้นะทุกคนจะบอกไว้ก่อนมันไม่เจ้าชู้หรอก ถ้าบางทีถ้ามันคิดว่ามันจะเจ้าชู้ ถึงเวลาถ้ามันเลิกกันมันก็เลิกกันเองแหละทุกคนนะ ถือว่าเราอะ ทำบุญมาด้วยกันแค่นี้เพราะแค่นั้นสมมุติถ้าเขาจะเปลี่ยนใจนะพูดถึงนะ มันก็ไปวิ่งกับเขามาประมาณ 7-8 ปีแล้วทุกคน <laughs> มันไปวิ่งกับเขาอะ จอยก็เคยไปแอนดี้ที่แอนดี้ก็จอยไปด้วย ชวนจอยนั่งรถไปด้วยเงี้ย ขับรถตัวเองไปไม่ขึ้นไปกับเขาเงี้ยแล้วก็ไปนัดเจอกันที่สนามวิ่งอ่ะจอยก็ไปเดินเล่นไปยืนรอแอนดี้เงี้ยแอนดี้เขาก็วิ่ง เขาวิ่งกลุ่มของเขาวิ่งเสร็จก็ หาดื่มกาแฟอย่างเงี้ยทุกคน ดื่มชากาแฟ อร่อยทุกคนเลย ข้าวหมดจานเลยเนี่ย โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย